เฮ้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป Ugphone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่าง ไม่อยู่บ้าน ไม่ว่างเล่น หรือไม่อยากเปิดคอมค้างไว้นานๆ ให้ Ugphone ช่วยคุณ ตกวันละ 10 บาทก็สามารถ AFK ได้ ยิ่งซื้อเยอะ ยิ่งลดเยอะ ยังไม่พอเท่านั้น หากโหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง ก็ยังสามารถเอาไปลดได้ครั้งละ 20 บาท สะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง Ugphone อย่าลืมโหลดผ่านลิงก์ด้านล่างนะครับ
Oh my god!
แล้วก็กลับมากับเกม Last Stand อีกแล้วนะฮะ คลิปที่แล้วนะครับที่เรารีวิวเจ้า 3 ตัวนั้นไปนะฮะจะเป็นหัวหน้าหน่วยกระทิงนะครับ แล้วก็จะเป็น แอสตานะครับ แล้วก็ฮอลโลนะครับอิจิโกะร่างฮอลโลนะฮะไป 3 ตัวแล้ว วันนี้เราเหลืออีก 3 ตัวนะครับที่เข้ามาใหม่ แล้วก็จริงๆนะครับ ตรงเนี้ย มันมีแคปซูลใหม่อยู่นะครับ ซึ่งต้องลง100ชั้นใช่ไหมถึงจะได้เจ้าตัวนี้นะฮะวูดนินจาแคปซูลนะครับ คือถ้าเรา เล่นจนครบ100ด่านนะครับ ให้ดูดีๆก่อนนะครับ เพราะบางทีมัน bug เป็นเขาเรียกอะไรนะนานามินะฮะเป็นแคปซูลนานามิ ให้เรากลับไปที่โลกแรกนะครับ กลับไปรับที่โลกแรก ซึ่งผมเรียบร้อยแล้วรับมาแล้ว แต่ยังเปิดไม่ได้นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือตัวที่ 7 หรือเปล่าที่เขาใส่มานะครับ เพราะว่า secret ไม่ใช่ secret เขาเรียกอะไรนะตัวใหม่ที่มา EVO มี 6 ตัวนะฮะ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ banner จริง ๆ นี่นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า อันนี้คือผมก็ยังไม่แน่ใจอีกทีนะฮะ ใช่หรือเปล่า อันนี้คือมาใหม่หรือว่าอันเก่า เพราะว่าเอาจริงผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ตั้งแต่กลับมาเล่นก็เพิ่งเคยเห็นตัวนี้แหละนะฮะ ไม่รู้ว่าใช่ตัวที่ 7 หรือเปล่า ผมลองเปิดไปแล้วนะ เปิดจนเงินมี1.5 ล้านแล้ว จาก700,000นะครับ เปิดเหลือ3เปิดเหลือตอนแรกเปิดเหลือแค่200,000นะครับ ไม่เจอนะครับ ไม่ได้มา แล้วก็อันนี้ฮะ ไปปั้นมาแล้วเรียบร้อย เอาออกให้หมดก่อน โอเค เอาออกให้หมดก่อน เราเหลือตัวนี้นะครับที่เป็นตัวนิเนลนะครับ สปิริตเป็นตัวน้ำแข็งธาตุน้ำดิไม่ใช่น้ำแข็งตัวธาตุน้ำนะฮะ แล้วก็นี่นะครับตัวธาตุพืชที่รอบที่แล้วเราได้มาตั้งนานแล้วนะฮะเป็นตัวแรกเลยที่ได้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ buff มาก็เลยยังไม่รีวิว แล้วก็นี่ฮะตัว Ultimate ที่อยู่ในตู้ Ultimate นะครับ ตู้ที่ 3 คือตู้นี้นะฮะแต่อันนี้มันยังเป็นไฟอยู่ ต้องไปรออีกตู้หนึ่งนะ ส่วนนิกเนลนะฮะก็ได้จาก Mythical เลยนะฮะ ก็เรามากดดูที่ตู้ Ultimate ก็ได้ ในตู้ Ultimate มันจะมาบ่อย ผมบอกเลยว่ามันจะมาบ่อยมากเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งตู้อันนี้ผมยังไม่เคยเจอ banner 1กับ banner 2ผมยังไม่เคยเจอมันโผล่มานะฮะ แต่ก็น่าจะมีโอกาสมาอยู่เนาะ โอเคนะฮะ สามตัวนี้นะครับ ตัวแรกผมได้เป็น Overlord นะครับ ตัวที่ 2 ได้เป็นอวตารตัวที่ 3 ได้เป็น Overlord นะฮะ เราเอาตัวที่ไปยืนต้นเกมสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ เอากาโร่ไป โอเค เอากาโร่ไปยืนต้นเกมหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ฟาร์มเวลมา 85 ทั้ง 3 ตัวเลยฮะ แต่ก็ยังไม่ได้อัพต้นไม้สักตัวเลยนะ ยังไม่ได้เริ่มอัพต้นไม้สักนิดเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในก่อนอื่นเลย <laughs> ก่อนอื่นนะครับ เราลอง test ก่อนว่าไอ้นี่เป็นยังไง ยูนิฟอร์มเป็นยังไง ตัวแรกก็ประมาณนี้ฮะ มันแปลกๆนะ <laughs> มันแปลกๆมันแปลกจริงอ่ะมันไม่ได้แปลกๆหรอกมันแปลกเลยฮะอันนี้น่าถือดาบหรือเปล่าหรือว่าเป็น ดาบติดแขน อันเบลเลอร์เทอร์เลยฮะมีอยู่อ๋อมีสองฝั่งน่าจะเป็นดาบติดแขนหรือเปล่าแล้วก็ตัวต่อไปฮะนี่ อันนี้เราดูไปแล้วเนาะ อันนี้ดูไปแล้วนะครับก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยอันนี้ก็พอสวยอยู่นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับนี่ บาทหลวงตัวนี้ผมเคยเห็นผ่านๆอยู่นะหน้าเขาแบบทรงเขานิ่งมากอะในการ์ตูนอะ <laughs> ผมก็ชอบนะโอเคแต่ที่ชอบที่สุดก็น่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยผมว่าสวยสุดแล้วใส่เข้าไปฮะ3ตัว โอเคกาโร่ไปที่ Infinity ครับผม เคยไหมสุ่มเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีและนี่คือสวรรค์ของคนดวงเกลือต้องนี่เลย BewPakorn Shop มีตัวละครให้เลือกซื้อมากมายทั้งตัวละคร mythic ตัวละครลับและยังมี gem จำหน่ายทั้งใน map Toilet Tower Defense Skibidi Toilet และ Anime Defender รวมถึงรหัสไก่ตันจาก Blox Fruits เทพได้ง่ายๆที่ BewPakorn Shop
ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
Yeah, boy.
อ่ะเรียบร้อยไปวางคาบก้าไว้ไม่ใช่คาบก้าไปวางกาโร่ไว้ฝั่งโน้นเลยนะฮะมันอยู่ตรงนี้เสียงดังดังมายันนี่เลยตัวแรกที่เราจะวางนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นตัวแอร์นะครับวางบนโอเคท่าแรกท่าโจมตีแรกก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวกด speed ออกก่อน เป็นเหมือนเป็นทางยาวนะครับนี่เป็นโจมตีเหมือนตวัดดาบลงไปนะฮะสีเขียวเขียวมาก <laughs> โอเคท่าโจมตีก็ประมาณนี้ครับอัปเกรด 1,500 ครับพลังโจมตี 202,000 อัปเกรดไปเป็น 400,000 นะฮะอัปเกรด 2,500 นะครับพลังโจมตีเป็น 603,000 นะฮะอัปเกรดขั้นถัดไปนะครับจะเป็นท่าตี Spirit Blade นะครับจะเปลี่ยนท่าโจมตีเป็น2,600,000นะครับพลัง2,600,000แล้วก็อัปเกรดอยู่ที่ 4,700 นะฮะนี่เป็น AOE แต่ไม่ full นะครับ วงค่อนข้างกว้างเหมือนทิ้งระเบิดอะไรสักอย่างลองดูผมไม่เคยดูการ์ตูนเรื่องนี้นะ เอาจริง <laughs> คือดูนิดๆหน่อยๆนะครับดูแบบดูผ่านๆประมาณนั้นอ่ะเดินมาลอยไปแล้วก็อ๋อมันปาดาวอะไรไอปลาหอกอะไรไปสักอย่างแล้วระเบิดนะครับโอเค 6,000 นะครับพลังโจมตี3,600,000นะฮะแล้วก็ 8,000 พลังโจมตี4,800,000นะครับอัปเกรดขั้นถัดไปนะครับขั้นที่ 6 จะเปลี่ยนท่าโจมตีเป็น Spirit Hurricane นะครับ 12,500 นะครับพลังโจมตีจะอยู่ที่ 8.3 ล้านนั่นเองปุ๊บเปลี่ยนท่าโจมตีเป็นทรงกลวยทรงกลวยนี่ว่างคว้างอยู่นะผมต้องห่อลิ้นสักนิดหนึ่งนะครับพูดคำว่าทรงกลวย <laughs> โอ้ย เฮ้ยเท่ เฮ้ยอลังการ ปาม อลังการ คือตอนนี้ แหลกๆนะฮะไม่รู้เป็นไรโอเคอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะครับอยู่ที่ 17,500 นะครับพลังโจมตี total อยู่ที่ 11 ล้านนะฮะท่าโจมตีเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นพายุเฮอริเคนไปสีเขียวโอ้โหเสียงกาโร่ดังมากดังเกินดูดิ <laughs> อยู่นู่นไกลๆโอเคขายทิ้งนะครับตัวต่อไปนะครับเป็นตัวนิกเนลนะฮะ ตัวนี้วางพื้นนะครับผมเป็นตัวตี ground นะครับอ๋อเป็นกระโดดเข้าไปใกล้ๆอะไรนะเป็นหมุนตัวไปหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวสิอันนี้กระโดดหมุนตัวแล้วก็มีลูกอะไรไปชนก็ไม่รู้ครับตีเริ่มต้นอยู่ที่299นะครับ290,000เกือบ300,000อัปเกรด2,400นะครับเป็น500,000นะครับอัปเกรด3,800นะครับเป็น820,000อัปเกรด5,000นะครับเป็น 1.5 ล้านอัปเกรดขั้นถัดไปนะครับจะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ 7,500 เป็น 3.11 ล้าน Draconic วงเล็กลงนะครับวงเล็กลงเป็นยังไงรอตัวนี้มาก่อน เอา จริงๆอ่ะถ้าโจมตีแบบเมื่อกี้มันน่าจะกว้างกว่านี้นะแต่วงมันอยู่แค่นี้เองนะฮะสังเกตตัวนี้ไม่โจมตีแอร์นะเสียดาย เห็นเขาบอกว่ามีสถานะ stun ด้วยนะครับลองดูใหม่ดูดิมันกว้างมากเลยแต่วงสีขาวมันแค่นี้เองโอเคขั้นถัดไปนะครับ 10,000นะครับโจมตี 3.9 ล้านแล้วก็ 14,000นะครับโจมตี 4.9 ล้านถ้าถัดไปนะครับจะเปลี่ยนท่าโจมตี 18,000 นะครับจะ damage จะอยู่ที่ 14 ล้านเพิ่มขึ้นมา 10 ล้านเลยนะฮะ Draconic สึนามินะครับอ๋อเป็นธาตุน้ำปล่อยสึนามิ ท่านี้โจมตีแอร์นะครับขั้นที่ 7 ถึงจะโจมตีแอร์เป็นยังไงเอ่ยโอ้เป็นเรียกสึนามิมาชนแล้วก็ระเบิดตูมดูไกลๆสิเป็นยังไงต้องดูไกลๆ เป็นหัวมังกรปะ หัวปลาหรือหัวมังกร ปั๊บนั้นเป็นหัวมังกรครับผมอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ 24,000นะครับ16 ล้าน damage แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะฮะ35,000 19.3 ล้านปั๊บโอเคประมาณนี้นะมีสถานะอะไรไหมเหมือนจะ slow หรือ stun ถ้าจำไม่ผิดนะครับคือมอนมันตายไวอ่ะมอนมันตาย <laughs> มอนมันเลือดน้อยนะครับน่าจะเป็น slow หรือ stun นี่แหละลองดูนะครับโอเคตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายของเราค่าวางอยู่ที่ 2,000 นะครับเล่นต้นเกมไม่ได้แน่ๆนะฮะทุกตัวเลยเล่นต้นเกมไม่ได้ตัวนี้2ตัวนี้พอได้อยู่นะเพราะว่ามันพันเองวางนะครับเป็นวางพื้นโจมตีกล้าว <laughs> โจมตีกล้าวนะครับเป็นธาตุแสง เหมือนปาลูกอะไรไปสักอย่างตัว ultimate จริงเหรอทำไมโจมตีกาววะ เป็นตัวใหม่ๆน่าจะโจมตีเอนะเอาจริง 2,400 นะครับอัปเกรดเป็นพลัง 503,000 โอ้โหอัปเกรดขั้นแรกๆไม่คุ้มเลยตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็น ultimate ที่ <laughs> ไม่ค่อยคุ้มช่วงแรกๆเท่าไหร่ดูดิอัปเกรดขั้นละแสนเอง เพิ่มพลังขั้นละแสนเองฮะอัปเกรด 4,000 นะครับเพิ่มพลังมาเป็น 680,000ต่อไปนะครับ อัปเกรด 6,000 นะครับเพิ่มพลังมาเป็น1,100,000นะครับ 40,000 เปลี่ยนพลังนะครับ Time Ball Blade นะฮะ ปั๊บ โอเคถ้าโจมตีต่อไปเป็นยังไง speed นิดนึง ให้มันมาไวโอ้มองไม่ทันเอ๊ะ ทำไมมันตายก่อนปาไป มันปาลูกบอลไปแล้วเป็นระเบิด อะไรสักอย่างไม่โจมตีแอร์นะครับขั้นถัดไปนะฮะ 7,400นะครับ พลังโจมตี 1.9 ล้าน แล้วก็ 9,600นะครับ พลังโจมตี 2.3 ล้าน 10,000นะครับ พลังโจมตี 3.6 ล้าน แล้วก็ถ้า ขั้นถัดไปนะครับ 15,000 เป็นขั้นที่ 7 นะฮะ พลังโจมตี 6.8 ล้าน และเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ Time Stasis Barrage อ่านถูกไหม โอ้ เป็น Full AOE และโจมตีไฮบริดนะฮะ ซึ่งอัปเกรดใช้เงินเยอะอยู่พอสมควรกว่าจะเป็นโจมตีไฮบริด แล้วก็มีสถานะหมุนเวียนด้วยฮะ มึนงง ไม่ใช่หมุนเวียน มึนงงด้วยฮะ นี่เป็น Full AOE นะ ขั้นนี้ถึงจะคุ้มนะฮะ แต่ เล่นยากนะฮะ เพราะว่ามันอัปเกรดค่อนข้างแพง แล้วก็พลังโจมตีไม่สูงด้วย ต้นเกมไม่ตีแอร์ด้วยนะฮะ แล้วพลังวางค่าวางอยู่ที่ 2,000 ผมว่าไม่น่าใช้ <laughs> ตัวนี้ไม่น่าใช้สักเท่าไหร่นะ ผมมองว่างั้นนะฮะ ถ้าเอาไปเล่นในอินก็พอได้อยู่ โอเค 25,000นะครับ พลังโจมตี8ล้าน6นะครับผม อัปเกรดขั้นที่ 9 นะครับ 30,000 พลังโจมตี 11 ล้าน และอัปเกรดขั้นสุดท้ายนะ 40,000 พลังโจมตี 13 ล้าน โอ้โห ผมมองว่าไม่คุ้มเอาซะเลยตัวเนี้ย ถ้ามีใช้งานก็เก็บไว้ใช้ได้นะ เอาจริงๆคือถ้าของมันเหลือก็หามา craft หามา evo ได้ แต่ถ้าของมันไม่มีก็ปล่อยมันไปเถอะฮะ ใช้ตัวอื่นดีกว่า Berserk อะการ์ดน่าจะดีกว่า ผมมองว่านะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ พลังโจมตีเหมือนระเบิดป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้ต้องรีบเล่นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีหลายเกมอัปเดตนะครับ อย่างเช่น Defense เนาะDefense ก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นี้นะครับ เห็นเขาปล่อย sneak มาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีอัปเดตใหม่ของ Last Stand ด้วยก็เป็นได้นะฮะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม เจอกันครับผม บ๊ายบายจ้า
Ooh, yeah. There's one thing I need from you. Can you come?